สวัสดีค่ะ วันนี้จะรีวิวต้นไม้ อ่า สั่งมาแต่ว่า อ่า วางอยู่ตรงเนี้ย สองวันแล้ว <laughs> เพิ่งจะได้เปิด ไม่รู้เปิดมาจะไหวหรือเปล่านะ เป็นต้นไม้มงคลค่ะ ซื้อออนไลน์ นี่ เปิดกล่องมาแล้ว อ่า ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่ง คืออะไรนี่ คนซื้อก็จำไม่ได้เหมือนกัน ว่าสั่งอะไรมาบ้าง นี่เรา เขาส่งมาแล้วเราก็ไม่ ไม่มีเวลาเปิดสักทีเนี่ย เก็บมาอยู่ในกล่องเนี้ยสองวันแล้ว อ๋อ โฮย่าค่ะ อุ๊ย น้องยังแข็งแรง น้องยังสดดี แข็งแรงค่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวเอาพลาสติกออก อืม อันนี้ราคา สี่สิบ บาทนะคะ สี่สิบ บาท เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน ยังแข็งแรงค่ะ ไม่เหี่ยวไม่เฉา เดี๋ยวดูต้นต่อไปก่อน อีกต้นหนึ่ง อ๋อ อันนี้เป็นแบบโฮย่าเหมือนกัน แต่เป็นแบบกระถางแขวน เขาก็ห่อกระดาษไม่ ไม่หนามาก อ๋อ น้องก็ยังแข็งแรง เดี๋ยว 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 <chuckles> ยังแข็งแรงอยู่ ขนาดอยู่ในกล่องมาสองวันแล้วนะเนี่ย เห็นไหมคะ ยังสดดีค่ะ ยังแข็งแรง ใช้ได้เลย อันนี้เป็นแบบพันธุ์ไฟด่างนะคะ ด่าง ด่างนอกอ่ะ คือมันจะมีสีเหลืองด่างๆอยู่ข้างนอก จัดว่ายังดีอยู่ อ่า ใช้ได้อยู่ เนี่ยค่ะ อันนี้ใบ ใบด่างใน เดี๋ยวมีอีก อ๋อ อีกต้นหนึ่ง นี่เหลืออีกหนึ่งต้น ฉีกเลย ฉีก อันนี้เป็นต้นอะไร อ๋อ พลอยชมพู อันนี้พลอยชมพู นี่ค่ะ อุ้ยยังสด สดดีใช้ได้เลย อันนี้ราคา สี่สิบ บาท พลอยชมพูนะคะ อืม ตรงกลาง อ่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พลอยชมพูราคา สี่สิบ บาท มาในถางขนาดนี้ ถางสามนิ้ว ถือว่าดีนะคะเนี่ย ขนาด <chuckles> ทิ้งไว้ในกล่องตั้งสองวันไม่เปิด เขายังอยู่ได้เพราะว่าเขาก็มีน้ำมีอะไรตุนมาใน ในนี้อยู่พอสมควร ไม่ส่งใช้เวลาส่งอ่ะ สองวัน แล้วก็มาอยู่ที่บ้านเราอีกสองวันจึงจะได้เปิด เขายังสดใสแข็งแรงยังรอดค่ะรอด ใช้ได้ค่ะ อันนี้เป็นไม้มงคลนะคะ เนี่ย โอ้ย ขอบเขาจะสีชมพูสวยเชียว เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกระถางนะคะ ใส่กระถางสวยๆ อ่า แล้วก็เป็นไม้ประดับตั้งโต๊ะ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ ลงทุน ยี่สิบ บาทเอง อันนี้เขามีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ ในแอป Lazada น่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ร้านนี้ตรงปกคุ้มค่าเกินราคาค่ะ ส่งมาอย่างดีไม่เสียไม่หาย ไอ้ที่ชอบเนี่ยคือ นี่ โฮย่า โฮย่าใบหัวใจนะคะ ใบเขาจะเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลย อันนี้เป็นแบบพันธุ์เขาเรียกอะไรอะ ด่าง ด่างนอก สีเหลืองอยู่ข้างนอกนะคะ ใบหัวใจ สวยงาม แล้วก็แข็งแรง เนี่ย อันเนี้ยเขาสามารถตัด ตัดแค่ใบเดียวอะ แล้วเอาไป เอ่อ ใส่กระถางให้สวยขายอะ เก้าสิบเก้า บาทแล้วนะ ใบเดียวเนี่ย ที่เขาขายเป็นใบๆอะค่ะ ใส่ถางสวยหน่อยลงทุนซื้อกระถาง ยี่สิบสามสิบ บาท ก็จะขายได้ เก้าสิบ บาทละ แต่อันเนี้ย โอ้โห กี่ใบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใบ แล้วมันจะเติบโตได้นะ เป็นกระถางแขวน นี่ค่ะ โฮย่าใบหัวใจ พัน พันด่างนอก คือสีเหลืองอยู่ข้างนอก ส่วนอันนี้ อันนี้โฮย่าใบหัวใจ พันด่างใน คือลายด่างมันจะอยู่ข้างใน เป็นพันเดียวกันค่ะ นะ ถางหนึ่งสี่สิบบาทนี่เขาตัดยอดไป เพราะว่าเขาคงเอาไปแบ่งขายขยายพันธุ์ ซึ่งเราก็สามารถจะขยายพันธุ์ได้มา เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะแตก ตรงนี้คือตา เดี๋ยวเขาก็จะแตก แล้วก็เติบโต อันนี้พันธุ์ด่างในนะคะ สีเหลืองอยู่ข้างในนะคะ ใบหัวใจของจริงค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ เนี่ยเรามีไม้มงคลเยอะแยะเลย ที่เราซื้อสั่งซื้อมาจากร้านนี้ อ่า ยกตัวอย่างเช่น นี่ นี่คือบันไดเศรษฐี ก็ซื้อมา สี่สิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราก็เอากระถางมันมาเปลี่ยน ก็เปลี่ยนกระถาง ค่ากระถางอีก สิบเก้า บาท หรือ ยี่สิบ บาทเนี่ยจำไม่ได้ แล้วก็ปลูก แล้วก็ขยายพันธุ์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอา เราจะเอาออมชมพูเนี่ยมาใส่กระถางนี้ มันก็จะเพิ่มมูลค่าทันทีเลย จาก สี่สิบ บาทกลายเป็น ร้อย บาท ได้ทันทีเลยนะคะ อ่ะ อีกอันนึง อันนี้เราขยายพันธุ์มา ขยายพันธุ์มา นี่คือออมชมพูสั่งมาจากร้านนี้เหมือนกัน ตอนมาน่ะเขาก็ต้นเท่านี้แหละ อันนี้ขยายพันธุ์แล้วนะคะ ต้นแม่ ต้นแม่อยู่อีกถังใหญ่นะ เราแค่ตัดยอดเขาอะ เอามาใส่แช่น้ำ นี่แช่ไว้แล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ เราจะเห็นรากแล้ว นี่เห็นไหมคะ ก็ออกรากแล้ว อาทิตย์เดียวเองค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาออกรากแล้ว นะโอ้ยรากเขาออกไวมากเลยดูดิ นี่คือออมชมพูนะคะเป็นไม้ตั้งโต๊ะ ไม้มงคล ความสุขเล็กๆที่หาได้โดยใช้เงินแค่หลักสิบอะ หลักสิบเอง นะคะอันนี้คือขวดน้ำพริกค่ะ <laughs> ซึ่งเราใช้แก้วกาแฟก็ได้นะขวดน้ำหอมอะไรล้างให้ดีอ่ะแล้วก็เอามา เนี่ยมันก็ตั้งโต๊ะตัดยอดมานะคะเดี๋ยวยอดเขาโตขึ้นเราก็ตัดใหม่เราก็จะได้เพิ่มขึ้นเขาคือไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศนะคะเหล่านี้ เป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ฟอกอากาศทั้งนั้นเลย เพราะว่า เวลากลางคืนน่ะเขาจะให้ออกซิเจนเขาจะปล่อยออกซิเจนออกมา เราสามารถวางในห้องน้ำห้องนอนห้องนอนได้ดีมากเลยขอแนะนำเพราะว่า กลางคืนที่เขาปล่อยออกซิเจนอ่ะทำให้เราได้อากาศได้ออกซิเจนธรรมชาติอ่ะซึ่งมันให้พลังกับสุขภาพดีกว่าไปนอนใช้ท่อออกซิเจนจากโรงพยาบาล นะอันนี้ออกซิเจนฟรีเขาปล่อยให้เราทุกคืนเลยตื่นเช้ามาเนี่ยจะสดชื่นไม่มึนงงไม่เวียนหัวนะคะเป็นไม้ประดับในห้องนอนห้องรับแขกวางที่หิ้งพระก็ได้นะคะเนี่ยในหิ้งพระเราก็มีเราก็เอาไปแช่น้ำไว้ แล้วเขาก็จะเติบโตแตก ดีกว่าที่เราจะใช้ดอกไม้แห้งพาน ดอกบัวอะไรที่เป็นดอกไม้แห้งอ่ะซึ่งมันมันมันสวยแต่มันไม่มีชีวิตชีวา มันก็งั้นๆน่ะแต่ถ้าเราเอาไอ้ไม้มงคลแบบเนี้ยไปวางนะคะ เขาสวยเขาสดชื่นและเขามีชีวิตชีวา ต่างกันมากเลยคนละฟีลเลยค่ะลองดูพอเราเข้าไปนั่งกราบพระห้องพระเนี่ยลองดูคลิปเก่าๆเราก็ได้นะคะเราใช้ไม้มงคลบูชาพระทั้งสิ้นเลยที่เราปลูกเองนี่แหละค่ะจัดใส่กระถางเล็กๆแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเราเป็นมงคลทั้งหมดเลยเราไม่ใช้ดอกไม้แห้งไม่ใช้ดอกไม้ตลาด นะในห้องโต๊ะห้องทำงานหน้าทีวีเอ่อห้องหนังสืออะไรต่างๆมีไม้มงคลซึ่งเป็นไม้สด วางไว้นะให้ความสดชื่นให้ความผ่อนคลายแล้วก็ให้ความเฮงด้วยขอบอกค่ะเฮงจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ